อ่ามามาผมเปิดใหม่ละพูดตอนแรก นึกว่าจะเปิดใหม่โอ้พูดไปตั้งเยอะแยะ สัตว์ซะที่ไหนก็ไม่ได้เปิดใหม่ เฮีย ขอโทษด้วยนะครับ ทุกทุกท่าน ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็กดฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้น้อยให้ผมทำคลิปต่อๆไป วันหลังผมอาจจะลงบังคับก็ได้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ลงผมไปเที่ยวมาผมเพลียหน่อย โอ๊ยโอ๊ยกระตุกกระตุก เดี๋ยวเดี๋ยว มาหาอีตุกละไป ลุยแมงดาน้อย กระตุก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  แป๊บกูรู้ รู้ รู้รู้รู้ เลื่อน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  ระวัง ไอ้ตุดดักบ้าน เฮ้ยข้างบนน่ะระวังหน่อยดิเฮ้ยข้างบน เฮ้ยบนเฮ้ย ดิเฮ้ย เฮ้ยไปบนดิเฮ้ยมึงได้ยินไหม กระบุดดักบ้านเฮ้ย ไปบนลบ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  ลบเดี๋ยวก็ตายเฮ้ยถอย เห็นไหมกูบอกแล้วมึงเก่ง เก่งนะ ฝั่งนู้นก็เล่นไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาต่อให้ ต่อให้ เฮ้ยกูไม่ต่อให้แล้วโอ้โหเจ็บ เจ็บหนัก ใครเปิดไมค์ฟังหน่อย โอ้ตายแล้ว บอกแล้วผมมาชูความกากโดยเฉพาะ เออขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้แบตจะหมดแล้วครับเหลือสองเปอร์เซ็นต์ครับ ขอพักคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว ประมาณวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่ๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ บาย